ใช้เกลงวัสดุก่อสรางธานาคารเงี้ยต่างๆเต็มอยู่แถวนี้เบิรอันนี้แมนเส้นทางจากซีเยกไฟแดงลงโดดข้ามาชมภ่าบรรยากาศตามเส้นทางนี้นักขอนลงยนจันยังสืบต่อนล็ลอกดาวไปจนหอดถ่ายเดือนตุลาปี2021เราจะสังเกตเห็นตามถนนทนท,นทาง มนการจราจรแมนเบาบางคนส่วนร้ายก็เจากับประจำอยู่เพื่อนคนที่ออกมาข้ทางหนอก,กับส่วนร้ายคนทีมีความจําเป็นออกมาสื่ออาหารเท่านั้นสนันตามถนนทางจึงบกคอยมีรถหลายอยู่ใน่วนโควิดก็เจ้าท่านเปลี่ยนใหม่ก็เจ้ามา ขายเครื่องตามแคมทางโดยใส่รถกระบะเอาเครื่องมาวางขายตามแคมทางเลยผู้ซึกว่าโมลลเป็นระเบียบแต่ว่าบุคคลทั้งน้วยงานเกี่ยวของเป็นบ่อใดมากครบครุมมองนี้ก็มีตลาดหน่อยขายสินขายพัก เขาจะจะมาหับเขื่อนเราอยู่แถวนี้อันนี้ตลาดห้องกินซุปตลาดโศกทวีเฟส lao chín, lan pan, các nhục nhúcระ đáp khởi xuống, xuốngระ đáp, hà mét, chưa bà mét hà mét เวียนดอนนที่เราเคยมาถ่ายคลิปขังก่อนแถวนีหันท้ายเครื่องไล่หันท้ายรถท้ายโทรศัพท์กลางวงเวียนมันจะมีสวนสาธารณะน้อยแตว่าเพิ่นตกแตงแต่ยางสวยงาม เครื่องวัสดุดก่อสร้างธนาคารยังต่างๆเต็มอยู่แถวนี้เบิ์ เราจะมาเข้ายืนในรถเข้าบอดได้ออกไปควบพันกับผู้คนบุกเป็นยังคนที่อยู่ตามแค่มทั้งส่วนร้ายก็จะจะเห็ดขาขายหรืขหัายรถมือสอง ที่ออกมาทางกอทีมออกมาจากทานน่าน,ทานี้รถไฟเห็นเบื้องขัวมือนี่่ันผุสชมมีบนทางเขาวัดพระบาทพ้นข้อเนี่ยนี่แหละบนทางเลขาไปอันนี้เนาะทางเลขาไปก็ยังเป็นทางแดงคือเกา่าแสดงว่าทางที่เข้าไปได้ะะมีสองทางเท่านี้ คือสร้างที่ตัดมาจากเซน่ิลอยหฮัสซีปีางเส้นนี้อยู่ขคมทางเลขที่13นี่ของข้างหนาก็จะเป็นทางโค้งอันมีบ้านยังบงบนกอนเข้ากับบริเวณคนไม่เวียงเข้ากับบริเวณลอยตลาดนี้ก็บ,บุกเข้าอเขาจะดดกตลาดสร้างเผือกสร้างเผือกมาเก็ตลักซิพหา ตรงสังหินรถจอดค่อนขางไล่ต่อไปจังหน่อยก็จะเป็นอันยูนีเมนลักซิพาต่อไปจัหน่อยเป็นลักซิลักซิบกับแมนบอลสนามกีฬาฮั่นสนามกีฬาแห่งศาสตร์ที่เป็นสางไว้ฮั่น ิปน,นอีอ่ะอาจสิญาาเกินไปแล้วเดี๋ยวเ้ากัสิขอคจบคลิปไปเทียงท่านีีก่อนทผบุชมเอาไว้พบกันใหม่คิดหนาว่าเฮาสิาพ้าไปเที่ยวไปส้มมองได้อีกอยู่ในนครงลงยิงจันทขอบใจทุกท่านทีท่ติดตามรับชม